พาดพิงจนเสื่อมเสียชื่อเสียงต้นสังกัด ไบร์ท วชิรวิชญ์ ยันเอาผิดแหล่งข่าวปลอมไม่มียอมความ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ เอาเรื่องไม่ดีไม่งามมาใส่ไคล้ศิลปินที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร มุ่งมั่นทำงานของตัวเองอยู่ดีๆก็กลายเป็นมีปัญหาชื่อเสียงป่นปี้เสียหายสำหรับกรณีที่เพจ Facebook หนึ่งได้ผุดข้อความน่าสงสัย เกี่ยวกับพฤติกรรมของพระเอกซีรีส์วายรายหนึ่ง ซึ่งคำใบ้บ่งบอกให้ชาวเน็ตแพนกล้องไปโฟกัสที่ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารีนำความเสื่อมเสียให้มากมาย แต่ทางต้นสังกัดก็รีบออกมาปกป้องทันที พร้อมประกาศเอาผิดกับแหล่งข่าวมั่วไม่มีความชัวร์แม้แต่น้อยอย่างสาสม ล่าสุดต้นสังกัดของหนุ่มไบร์ทได้ออกมาแถลงการว่าในนามของบริษัท Cloud9 Entertainment จำกัด ซึ่งเป็นต้นสังกัดของนายวชิรวิชญ์ ชีวอารี ไบรท์ขอแจ้งให้ทราบว่าผู้ใดที่มีการกล่าวหรืออ้างถึงข้อความที่เกิดจากการเจตนาใส่ร้ายและบิดเบือนความจริงต่อสาธารณชน อันมีผลกระทบต่อนายวชิรวิชญ์ ชีวอารี ไบรท์ทางบริษัท Cloud9 Entertainment จำกัด ได้สืบทราบข้อมูลและพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ล้วนเป็นการกระทำอันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนรวมถึงการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลใดๆเป็นความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ และเป็นการหมิ่นประมาทที่ก่อให้เกิดความเสียหาย อย่างไรก็ตามบริษัทไม่นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากท่านใดมีข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าว สามารถส่งมาได้ที่ admin@cloud-entertainment.com ทางบริษัทจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดโดยไม่มีการยอมความใดๆ ทุกกรณีขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและห่วงใยมาณที่นี้ Cloud 9 Entertainment วันที่ 12 กันยายน 2566ด้านแฟนคลับก็ได้ช่วยกันเคลื่อนไหวต่อกรณีอ่อนไหวเช่นนี้ โดยมีการแปล statement เป็นภาษาต่างๆ หลายภาษาด้วยกันอาทิ Thai version English version Chinese version Japanese version Korea version Malaysia version และ Spanish version